นียนมากไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินออกจ่ายด้วยนะต้องบอกว่าสามารถกู้ได้เกินเลยใครที่สนใจรถอยู่จะซื้อป้ายแดงช้าไว้ก่อน
โอ้พี่ยินแต่รถอะไรมาครับเนี่ย
สวยไหมสวยไหมนี่นี่นี่
สวยมากเลยครับพี่โอ้โห
พันเก้าโดนใจวัยรุ่น
โอ้โห
Wow.
สวยมากคันนี้ อยากรู้ไหมเดี๋ยวลองมาดูกัน อ้าวลองดูลองดูรอบๆเป็นไง
โหสวยมากเลยพี่กิฟเลยอ่ะ
อันนี้เขาเรียกยีราฟซิ่ง ตัวนี้เครื่องพันเก้านะประหยัดน้ำมัน ดูตะเข็บเดิมทั้งคันเป็นไง ดูความสวยของรถซะก่อน
โหลง นี่ได้แม็กมาด้วยครับพี่ยิน
<laughs> ใช่
โอ้
เครื่องเดิมนะเครื่องเดิม รถสวยมากสภาพดีด้วย ล้อแม็กสวยด้วยนะครับมาพร้อมกับคาลิปเปอร์เบรกนะยางใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ มาพร้อมกับตัวของ ฝากระโปรง Kevlar อ่ะ ดู ความสวยงาม นี่เฉพาะฝากระโปรง Kevlar ก็หลายตังค์แล้วนะนะ ตัวนี้เป็นตัว change แล้วด้วยนะเป็นตัว change เปลี่ยนไฟนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆตัวนี้มันเป็นตัวยกสูงแต่ลูกค้าครับด้วยความชอบเนี่ยเขาทำโหลดลงมานิดนึงนะครับเขาเรียกจัดทรงรถให้มันมีทรงนะครับ ไมล์วิ่งน้อยมากวิ่งแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นมือเดียวป้ายแดงสีเดิมทั้งคันนะครับสวยมากๆตัวนี้เป็นตัว Highlander นะ หายากด้วยนะครับตัวนี้แล้วก็ ถ้าใครจะซื้อป้ายแดงเนี่ยช้าไว้ก่อนนะผมแนะนำว่าลองมาดูคันนี้ก่อนคุ้มมากๆตัวนี้เป็นตัว cab เปิดได้หรือ Space Cab นะครับของ Isuzu เขา นะ ตัวนี้สวยมาก นะดู cab เปิดได้ด้วย คุณลูกค้าที่อยากได้รถสวยๆใช้นะครับเชิญได้ที่ยีนออโต้คาร์สาขาอ้อมน้อยนะครับ ยินดีให้บริการทุกวันนะครับเบอร์โทรถ้าสนใจนะครับยังไม่มีเวลามาโทรสอบถามได้เลยนะครับ รถเดิมๆสวยๆเลยครับ ต้องถามว่าทำไมไม่ค่อยได้ใช้ ลูกค้าใช้มอเตอร์ไซค์เพราะลูกค้าอยู่ในโซนกรุงเทพครับใช้มอเตอร์ไซค์ มากกว่าในการใช้รถคันนี้รถคันนี้ส่วนใหญ่จอดนะครับเลขไมล์น้อยมากๆและเครื่องยนต์ดีมากๆด้วยนะครับเป็นเครื่องยนต์เดิมนะที่เห็นมีเสียง
Wow.
ท่อค่อนข้างจะโหดนะครับแค่เปลี่ยนท่อนะครับตัวของตัวอื่นๆเนี่ยยังไม่ได้ทำมานะ เนียนมากไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินออกจ่ายด้วยนะต้องบอกว่าสามารถกู้ได้เกินเลยใครที่สนใจรถอยู่จะซื้อป้ายแดงช้าไว้ก่อนคันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย เครื่องเทคโนโลยีตัวใหม่นะครับของ Isuzu เขานะครับเกียร์ธรรมดาเร้าใจแน่นอนนะครับเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ก็ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดและทนทานของ Isuzu อยู่แล้วนะครับใครสนใจผมแนะนำนะครับโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง แปด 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 เจ็ด หก ยีนออโต้คาร์ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ